ร่วมงาน คอลเลคชันใหม่ของ Tom Ford
ทางมาโคลินแล้วก็เขาเรียกว่าไอลิงวิชั่นนะครับ ก็ได้เรียนเชิญพวกเราสองคนมาร่วมเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของทาง Tom Ford ก็เป็นแว่นที่สวยมากๆ เมื่อกี้ได้เข้าไปลองข้างในงานนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้น่าจะได้กลับไป
ครับ อ่า
ใส่ Tom Ford กันจะเป็น Tom Ford boy
ใช่ใช่
ประมาณนั้นครับ
มีแบบแสดงว่ามีรุ่นแบบแบบว่าแบบที่เราเล็งๆไว้แล้วใช่ไหม
โอ้โหก็เล็งๆไว้บ้างเลยครับใช่
คือเล็งไว้จริงๆ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเล็งไว้หลายตัว
อ่าหลายตัวด้วยครับ
แล้วก็เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะใส่แว่น Tom Ford ออกมาในลุคไหน
อ่า
วันนี้ได้ลองหลายตัวเลยครับ
ปกติเราจะเป็นแบบใส่กันแดดหรือว่าเป็นส่วนของสายตา
ครับผม ปกติแหละครับปกติก็จะใส่กันแดดบ้างสายตาบ้างครับแล้วแล้วแต่แบบสถานการณ์ใช่ใช่ครับ
น้ำปิงก็ใส่ทั้งคู่เลยครับ ทั้งกันแดดแล้วก็สายตาเพราะเพราะว่าเป็นคนที่ติดเท่
อ่าติดเท่ติดเท่ติดแกรม
แล้วก็ต้องใส่แว่นกันแดดบ้าง พี่ณภัทรเขาก็ต้องใส่แว่นกันแดดสีดำบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
แต่ว่าถ้าเราอยู่ไลฟ์ปกติเราก็ใส่แว่นแบบกรองแสงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
อ่างั้นฝากสำหรับคอลเลคชันนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากคอลเลคชันใหม่ของ Tom Ford ด้วยนะครับอยากจะบอกว่ามีหลายแบบให้เลือกมากๆนะครับทั้งแบบแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดนะครับอยากจะบอกว่าดีไซน์แบบดีมากๆนะครับรวมถึงสีของของเลนส์แว่นนะครับ
ใช่
มากๆครับฝาก
แล้วก็มีตัวที่เป็นคอลเลกชันใหม่ที่เขาเรียกว่าอะไร ที่กำลังฮิตกัน
ครับ
วัยรุ่นหลายๆคนชอบใส่แว่นสีชาอะไรเงี้ยครับ
อ่า สีชา
เขามีในคอลเลกชันนี้ด้วยก็คือมีให้เลือกตัวกรอบแบบหลายแบบเลยก็ลองไปเลือกซื้อดูได้ครับ
ครับผม
แล้วก็จะได้สวมใส่แบบว่า Tom Ford เป็นวัยรุ่น taste ดีกันนะครับ
อ่า
แว่นแบบพ่อครูก็มีนะครับ
ติดแกรมเลยนะ
ติดแกรมครับ
แว่นแบบพ่อครูก็มี
แว่นแบบพ่อครูก็มี
เพราะคุณจะติดแกรมเลยเหรอรอบนี้
พ่อครูก็ติดแกรมด้วยฮะ
คือเอาอย่างนี้ว่าไม่แน่ว่าวันนี้เรามาเจอกับผู้ใหญ่เผื่อว่าพ่อครูอาจจะได้ใส่ Tom Ford ในซีรีส์หรือเปล่า
เออ
ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้แบบว่าอัปเดตหน่อยซิว่าแบบเวิร์กช็อปกันไปถึงไหนแล้ว
ครับผมช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปไปได้ประมาณหกเจ็ดคลาสแล้วเนาะครับผมก็เดือนหน้าก็
เรื่อยๆเลยครับ
ลุยต่อกันอีกครับใช่
ช่วงนี้อาจจะมีแวะทำงานบ้างอะไรบ้างแต่ว่าการเวิร์กช็อปค่อนข้างค่อนข้างแบบ
อ่า
intense ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแรกๆก็จะยังเป็น
ครับ
basic เนาะแต่ว่าพอเรียนเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มได้ explore หลายอย่างคือมัน
ครับ
แต่ว่าที่ชอบมากเลยคือการเวิร์กช็อปนี้มันค่อนข้างแบบออกแบบมาให้ตัวนักแสดงของพวกเราทั้งสี่คนแล้วก็กับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของแบบว่าการใช้แบบจินตนาการเรื่องของความเชื่ออะไรเงี้ยครับ
มีเรื่องของความเชื่อเข้ามาด้วย
เรียกได้ว่าแสดงว่าตอนนี้เราเริ่มเวิร์กช็อปในตัวละครแล้วหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้ยังครับตอนนี้เป็นแบบปูพื้นฐานแล้วก็ในเรื่องของแบบในเรื่องของการที่จะ
อืม
embody แบบทุกอย่างให้มันเข้าไปในในใน ในตัวของเราก่อนปุ๊บก็ต่อไปน่าจะเป็นในเรื่องของแบบตัวละครก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ class acting คือมีเยอะมาก อันนี้แค่แบบ basic เพราะว่าทุกคนก็อยากให้พวกเราแสดงได้แบบเต็มที่เนาะก็ก็เลยพยายามทำตัว
ครับ ครับ
foundation การแสดงให้มันแน่นๆ แล้วทีนี้เดี๋ยวถ้าเราไปลงการแสดงที่เป็นตัวละครปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไปได้แบบชิลๆแล้วก็ทำให้เราได้มีอุปกรณ์อะไรไปใช้เยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
รู้สึกว่าได้รับโจทย์การบ้านที่ยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือยัง
โอ้ก็รู้สึกว่าเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะเริ่ม เริ่มจากแบบพื้นฐานขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะแบบ
ครับ
พอพอไปในเรื่องของ character หรือตัวละครเนี่ยเราสามารถแบบเล่นได้ทุก way เลยใช่ก็รู้สึกว่าเริ่มยากขึ้นเรื่อย
จริงครับก็มันมีหลายอย่างนะเพราะว่าตัวละครทุกตัวมันค่อนข้างมีความแบบ
ๆครับ
หลายมิติอ่ะคือมันไม่ใช่ตัวละครแบบแบนๆแบบเป็นตัวดุก็ดุอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ก็อยากจะทำให้เห็นว่าแม้แต่ตัวพ่อครูเองเขาก็มีมุมอื่นๆด้วยตัวน้องเขมก็มีมุมที่ ไม่ใช่แค่อ่อนแอแต่มันมีมุมอื่นให้คนดูได้เห็นมากกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นการบ้านของเราค่อนข้างหนักเหมือนกันที่ต้องแบบไป work ส่วนนี้มาครับ
อ่านอกจากแบบเวิร์กช็อปแล้วเราจะต้องมีการปรับในส่วนของกายภาพเราด้วยหรือเปล่ามีการเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนัก
อันนี้อันนี้แอบแอบส่อง story หรือเปล่านะ
ไม่พอดีว่ามีแบบเทรนเนอร์คู่ใจของคุณฮาริสเขาฝากแจ้งมาว่ารบก่วนคุณฮาริสเข้า
อา
weight
ครับ
อย่าแบบเล่นโทรศัพท์เยอะ
ตอนนี้ตอนนี้ทิ้งเขาไปแล้วครับ นี่ทิ้งเขาแล้วตอนนี้เขาเล่นอยู่คนเดียวตอนนี้เก่งก็มีจ้างเทรนเนอร์ครับมีพี่ๆเทรนเนอร์ที่แบบเข้ามาดูในเรื่องของแบบการออกกำลังกายในเรื่องของแบบการกินหรือการแบบสร้างกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ครับก็มีเข้ามาดูเข้ามาช่วยครับก็ หวังว่า น่าจะออกมาดีฮะ
อันนี้คุณจะสู้กับเทรนเนอร์ลาเต้คุณได้หรือเปล่าเขาบอกว่าแบบเขาฟิตอยู่นะ
โอ้โห สบายฮะเดี๋ยวรอดู
<laughs>
เป็นไงคะเราต้องปีล่ะ
ครับ
เราต้องมีแบบปรับในส่วนกายภาพอะไรของเราบ้างไหม
มีอยู่แล้วครับเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่ enjoy eating มากๆก็พยายามปรับในเรื่องของการกินให้มันให้มัน healthy แล้วกันนะครับคือเราไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายหนักอะไรเงี้ยก็คือพยายามควบคุมเรื่องของการกินก่อนแล้วก็
ครับ
ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยเพราะว่ารู้ว่าตอนออกกองเนี่ยมันต้องน่าจะต้องออกหนักแล้วก็
อ่า
ดึกแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่รู้ว่าคิว night มันจะเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ เตรียมหุ่นของน้องเขมให้อยู่ในสภาพที่โอเคแล้วก็เป็นเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำปิงค่อนข้างผอม เหมือนกันนะครับซึ่งแบบวิธีการออกกำลังกายมันต้องแบบมันจะไม่ได้เหมือนปกติขนาดนั้นก็เลยต้องแบบช่วงนี้ก็มีมี plan ที่จะเข้าฟิตเนสแล้วก็แบบเข้าปรึกษาเทรนเนอร์อะไรเงี้ยอยู่เดี๋ยวน่าจะเริ่มใกล้ๆนี้แหละครับเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
แต่
แผนแผนบวงสรวงเปิดกล้องน่าจะเร็วๆนี้
ครับ อุ้ยอันนี้
โอ้ย
ยังยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะต้องถามป๊าป๊า ครับผม
อ่ะงั้นสุดท้ายเราพูดเอ่อฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจหน่อยสำหรับเขมจิรา
ก็
<laughs>
น้องก่อนไหม
ได้ครับ ก็ฝากแฟนๆนะครับ ส่งกำลังใจพวกเรานะครับ ทุกคนเลยทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก่งน้ำปิงนะครับพี่เติ้ลเฟิร์สวันหรือว่านักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนนะครับ
ครับผม
ให้ส่งกำลังใจกันมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เราอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวเตรียมการใดๆอยู่แล้วก็คนนี้เขาก็เข้าฟิตเนสเยอะอะไรเงี้ย
ครับ
ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจเขาเยอะก็ได้ครับ
ครับ
หรือว่าอะไรก็ตามก็อยากให้ติดตามเราไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางคนบอกว่าอดทนรอไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอยากให้ on แล้ว แต่ว่าทุกคนรอก่อนนะครับ คือให้มีบวงสรวงเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปทีทีละ step นะครับ
ครับ
ก็อย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหนก็ ฝากอยู่ตรงนี้ด้วยกันก่อนนะครับ
ครับ
เป็นไงคะพ่อครูฝากหน่อยนะคะ
ครับผม ก็ฝากถึงผีสาวทุกคนนะครับ <laughs> แล้วก็แฟนๆนิยายทุกคนนะครับฝากติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับล่าสุดไปโคราชมาดีใจมากๆแบบพี่ๆแบบให้การต้อนรับดีมากๆครับแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ กลับมาก็เลื่อนไถฟีดแบบพี่ๆแบบถ่ายมาให้ดู ทุกคนคนเยอะมากนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับผมที่ให้การตอบรับ
ขอบคุณทุกคนจริงครับ
เราทั้งสองคนรวมถึงนักแสดงทุกคนนะครับ ในเขมจิราต้องรอดก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากๆที่ pilot สิบเอ็ดนาทีแบบทุกคนให้กำลังใจพวกเรากลับมาเยอะมากขนาดนี้ก็
ครับ
ยังอยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าถ้ามันซีรีส์เราได้ on ก็น่าจะมีพี่ๆเข้ามาดูเข้ามาหาพวกเราเยอะกว่านี้ก็ฝากส่งกำลังใจให้น้องใหม่แบบพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตค่ะ